JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ 189 กลายเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากที่ได้อยู่กับคนที่ข้ารัก ข้าจะไม่เสียใจในชีวิตถ้าข้าสามารถตายในอ้อมแขนของเจ้าเช่นนี้ ซูเย่เย่พึมพำเธอเหยียดแขนออกและกดร่างกายของเธอให้แน่นกับร่างกายของเย่เซียวในขณะนี้เธอได้มอบหัวใจร่างกายและจิตวิญญาณของเธอให้กับชายผู้ที่อุ้มเธอไว้อย่างแท้จริง เป็นเรื่องน่าเสียดายสำหรับเธอที่เย่เซียวไม่ได้ยินคำพูดใดๆที่เธอพึมพำเขามุ่งความสนใจไปที่การป้องกันการโจมตีจากศัตรูเขาไม่สามารถถูกรบกวนจากสิ่งอื่นได้อย่างแท้จริง ในขณะที่เขากำลังฝึกทักษะการต่อสู้ร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีฟ้าอ่อนมันยังคงลอยอยู่เหนือร่างกายของเขาแม้ว่าจะเป็นสีอ่อนแต่ก็มีพละกำลังอันดุเดือดที่ไม่สามารถซ่อนเร้นได้ เขากลายเป็นว่าใกล้เคียงกับระดับเทียนหยวนแล้วไม่น่าแปลกใจเลยที่เขารับมือได้ยากศัตรูคนหนึ่งพึมพำแต่สุดท้ายแล้วเจ้ายังอยู่ในระดับตี้หยวนเจ้ายังอ่อนแอเกินไปที่จะหยุดพวกเรา จากนั้นแสงดาบสีฟ้าก็ปรากฏขึ้นและฟาดลงมาทันใดนั้นคลื่นแสงสีฟ้าก็เข้ามาหาเย่เซียวที่กำลังวิ่งอยู่มันเป็นการโจมตีแบบเชิงพื้นที่ ในที่สุดการจู่โจมสังหารที่แท้จริงก็ปรากฏตัวขึ้นมันหมายถึงการสิ้นสุดแผนการหลบหนีของเย่เซียว เย่เซียวกำลังรีบวิ่งลงจากภูเขาเขาเกือบจะเอาหัวลงไปใต้ฝ่าเท้าแล้วโดยพื้นฐานแล้วมันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะหยุดทันที อย่างไรก็ตามเมื่อขอบเขตการโจมตีกำลังจะมาถึงเขาเขาก็หยุดกระทันหันจากนั้นเขาก็ฟาดด้วยมือขวาและซูเย่เย่ก็ถูกผลักออกจากเขาเธอเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เร็วขึ้นไปยังตีนภูเขาและหลุดพ้นจากมือของศัตรูโดยสิ้นเชิง ซูเย่เย่จับเย่เซียวไว้แน่นทันใดนั้นเธอก็ถูกผลักออกไปโดยไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยเสื้อผ้าชิ้นเล็กๆของเย่เซียวขาดออกจากกันเมื่อเธอถูกผลักออกจากเขาเสื้อผ้าชิ้นนั้นดังก้องไปตามสายลม ไปเย่เซียวไม่แม้แต่จะหันหัวของเขาเขาตะโกนใส่เธอเท่านั้นจากนั้นเขาก็รีบวิ่งออกไปในทิศทางตรงกันข้ามและกระตุกร่างกายอีกครั้งเพื่อหลบการโจมตีแล้วจู่ๆร่างของเขาก็สั่นความสามารถในการฝึกฝนของเขาได้รับการปลดปล่อยอย่างเต็มที่ในขณะนี้ ไม่ซูเย่เย่กรีดร้องด้วยความสิ้นหวังเธอทำได้แค่มองเย่เซียวอย่างซาบซึ้งเท่านั้นร่างเพรียวบางของเธอปลิวไปตามลมหนาวสายตาของเธอจับจ้องไปที่ผู้ชายที่เธอรัก เย่เซียวใช้ความพยายามเต็มที่ในการผลักเธอออกไปดังนั้นตอนนี้ซูเย่เย่จึงอยู่ห่างไกลจากภูเขา อันที่จริงซูเย่เย่รู้สึกเสียใจเมื่อเธอตะโกนออกมาว่าไม่เธอรู้ว่าเธอเป็นเพียงภาระของเย่เซียวเห็นได้ชัดว่าเซียวเซียวกำลังเสี่ยงชีวิตเพื่อให้ข้ามีชีวิตรอดเสียงกรีดร้องของข้าไม่ได้ช่วยอะไรที่ดีเลยจริงๆแล้วมันทำให้เขาเสียสมาธิเท่านั้น ซูเย่เย่เป็นผู้หญิงที่ฉลาดจากนั้นเธอก็เงียบหลังจากเสียงกรีดร้องนั้นเธอแค่ขยับร่างกายเพื่อให้ตัวเองรีบเร่งออกไปเร็วขึ้นหลังจากที่เธอไปถึงจุดสูงสุดเธอก็เริ่มล้มลง เมื่อเธอสูญเสียเย่เซียวในสายตาของเธอเธอก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างมาก ขอเจอเขาอีกได้ไหมภายใต้การล้อมรอบของศัตรูเหล่านั้นเขาจะรอดได้หรือไม่ไม่ข้าอยากเจอเขา เธอกรีดร้องอยู่ในใจน้ำตาเต็มดวงตาของเธอแล้วเธอก็นึกถึงอะไรบางอย่าง เมื่อเย่เซียวปลดปล่อยความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขาบางอย่างเช่นหมอกก็ระเบิดบนร่างกายของเย่เซียวและบดบังสายตาของศัตรู ทันใดนั้นแสงไฟหลายสิบดวงก็กระพริบในเวลาเดียวกันกระแสพลังปราณเย็นสีน้ำเงินจำนวนมหาศาลก็แผ่กระจายไปทั่วทุกสิ่ง ทันใดนั้นสีทองก็ปรากฏขึ้นบนภูเขาน้ำแข็งสีขาว เย่เซียวโจมตีอาวุธปีศาจของเขาในทันทีพร้อมกับฝ่ามือปราณเย็นและฝ่ามือสีทองเขายังปฏิบัติการในทักษะการต่อสู้หนึ่งเสียงหัวเราะในขอบฟ้าอีกด้วย เย่เซียวยกเยกตัวเองเมื่อเขาควบคุมหนึ่งเสียงหัวเราะในขอบฟ้าทันใดนั้นร่างของเขาหลายสิบร่างก็ปรากฏตัวขึ้นในที่ต่างๆเสียงลมปรากฏขึ้นในอากาศยิงยิงยิง ไม่มีร่องรอยของเขา เมื่อเขาเริ่มโต้กลับผู้คนในศัตรูก็ตาย อาเสียงกรีดร้องบางอย่างดังออกมาทีละคนบนภูเขาน้ำแข็งดอกไม้เลือดนับไม่ถ้วนบานสะพรั่งบนน้ำแข็ง ศัตรูทั้งหมดถูกหยุดโดยเขาเพียงลำพังด้วยการระเบิดของความสามารถในการฝึกฝนของเขา อย่างน้อย 20 คนล้มลงบนพื้นและกรีดร้องมีผู้เสียชีวิตกว่า 10 คนบนพื้นและจะไม่มีวันลุกขึ้นได้อีกคนอื่นๆยังคงซ่อนตัวอย่างใจจดใจจ่อรวมถึงผู้ฝึกตนเทียนหยวนเหล่านั้นด้วย พัฟ เมื่อเย่เซียวล้มลงกับพื้นหลังจากบินอย่างรวดเร็วเขาก็โซเซและกระอักเลือดออกมา นั่นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เขาใช้พลังเต็มที่ในการวิ่งลงภูเขาก่อนหน้านี้และหลบการโจมตีจากศัตรูเขาต้องรักษาความแม่นยำสูงสุดในแต่ละการเคลื่อนไหวของเขาแล้วเขาก็ฝืนหยุดตัวเองนั่นคงจะส่งผลเสียต่อเส้นลมปราณของเขาอย่างแน่นอนคนธรรมดาอาจจะตายเพื่อสิ่งนั้น แต่เย่เซียวไม่เพียงแต่หยุดเท่านั้นแต่เขายังต่อสู้กลับอย่างดุเดือดอีกด้วย นั่นไม่ใช่แค่การรีบกลับเท่านั้นเขาโจมตีด้วยการโจมตีที่ทรงพลังอย่างยิ่งในขณะที่เขากำลังวิ่ง เขาเต็มไปด้วยพลัง ด้วยความสามารถในการฝึกฝนที่จำกัดของเขาเขาปล่อยให้ศัตรูตกอยู่ในความโกลาหลเช่นนี้และแม้กระทั่ง1 ใน 4ของศัตรูก็ล้มลงนั่นมันแย่มากมันช่างมหัศจรรย์เหมือนเป็นตำนาน บางทีมันอาจจะมากกว่าปาฏิหาริย์ด้วยซ้ำมันเป็นตำนานเนื่องจากเขาอยู่ในระดับที่9ของระดับตี้หยวนเท่านั้นอย่างน้อยผู้ฝึกตนเทียนหยวน5คนที่ไล่ตามเขาไม่สามารถประสบความสำเร็จเช่นนี้ได้ อย่างไรก็ตามเขาต้องจ่ายราคามหาศาลเพื่อสร้างตำนานเช่นนี้หลังจากระเบิดออกมาเช่นนั้นเย่เซียวก็กระอักเลือดออกมาเส้นลมปราณของเขามาถึงจุดแตกหักแล้วเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ยิงยิง ผู้คนประมาณ60คนขึ้นไปบนพื้นจากท้องฟ้าและล้อมรอบเย่เซียวดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความดุร้ายอันโหดร้าย ไอ้สารเลวคนนี้ฆ่าพี่น้องของเราไป20คนในทันทีมีคนเพียง10กว่าคนเท่านั้นที่กำลังเดินทางไปจัดการสู่เย่เย่ พวกเขาทั้งหมดเกลียดเย่เซียวเย่เซียวไอและร่างกายของเขาสั่นเขาโบกมือทันที ศัตรูเห็นจึงหลบทันทีแต่พวกเขาไม่เห็นอะไรเลยออกมาจากมือของเย่เซียวอย่างไรก็ตามพวกเขารู้สึกได้ถึงจุดสีดำที่บินจากทุกทิศทุกทางกลับไปยังมือของเย่เซียว ไอ้สารเลวกำลังเอาอาวุธบินของเขากลับมา เขาทำอย่างนั้นจริงๆภายใต้วงล้อมของเราเมื่อพวกเขาตระหนักได้เย่เซียวก็ได้รับมันทั้งหมดแล้ว เจ้าคือใครเย่เซียวเช็ดเลือดบนปากของเขาและพูดอย่างไม่แยแส ดวงตาของเขาสงบและลึกซึ้งไม่มีความกลัวไม่มีความสุขไม่มีความโกรธและไม่มีความประหลาดใจอยู่ในนั้น พวกเรามาที่นี่เพื่อปลิดชีวิตเจ้าชายชราในชุดขาวที่ดูเหมือนจะเป็นผู้นำของพวกเขาตอบอย่างเย็นชาว่าข้าไม่คิดว่าซูติงกัวจะจัดผู้ฝึกตนเทียนหยวนเช่นนี้ไว้ข้างลูกสาวของเขาเขาฉลาดจริงๆเขาเป็นเทพสงครามจริงๆอย่างไรก็ตามข้าเกรงว่าการจัดเตรียมเพียงคนเดียวนั้นไม่เพียงพอ เย่เซียวไม่ได้มองเขาด้วยซ้ำเขาพูดอย่างสุภาพว่าถึงแม้จะมีข้าเพียงคนเดียวแต่ก็ยังเกินพอที่จะจัดการกับพวกไอ้สารเลวที่รู้วิธีวางแผนต่อต้านผู้คนเท่านั้น ฮ่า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 ศัตรูเยาะเย้ยเจ้าคิดว่ามันเพียงพอแล้วจริงหรือ เย่เซียวยิ้มขณะที่เลือดไหลออกมาจากปากของเขาเขาพูดเบาๆการพูดคุยจะไม่มีวันพิสูจน์ได้ใช่ไหม ในขณะนี้ชายชุดขาวที่อยู่ด้านหลังชายชราที่กำลังตรวจดูบาดแผลของตัวเองก็ก้าวไปข้างหน้าและพูดด้วยความโกรธว่าแกไอ้สารเลวเจ้ากำลังฝึกฝนทักษะการต่อสู้ที่ชั่วร้ายแบบไหนเจ้าสารเลวน่ารังเกียจเจ้าใช้ยาพิษจริงๆคนอื่นๆได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกหวาดกลัวพวกเขามองดูผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมากที่สุดและพบว่าพวกเขาตายสนิท ร่างกายของพวกเขาเป็นสีเขียวทั้งหมดรวมถึงใบหน้าของพวกเขาด้วยและพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงทั้งหมด พวกเขาตายไปแล้วแต่ผิวหนังของพวกเขายังคงเปลี่ยนสีอยู่พวกมันค่อยๆกลายเป็นสีฟ้าเข้ม บรรดาผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆอย่างหวาดกลัว นั่นคืออาวุธอะไรพิษนี้คืออะไรมันช่างเลวร้ายจริงๆเย่เซียวเยาะเย้ยและพูดว่าเจ้าคนโง่เขลานั่นไม่ใช่ยาพิษ เขาพูดแบบสบายๆนอกจากนี้แม้ว่ามันจะเป็นพิษแล้วไงล่ะไม่ว่าเจ้าจะฆ่าข้าหรือข้าจะฆ่าเจ้าในการต่อสู้ที่ดุเดือดเช่นนี้เจ้ามีคนจำนวนมากที่น่าหัวเราะและวางกับดักให้เราแล้วพวกเจ้าก็มารวมตัวกันเพื่อตามล่าพวกเราสองคนด้วยทั้งหมดที่เจ้ามีตอนนี้เจ้ากล่าวหาข้าจริงๆว่าข้าใช้วิธีที่สกปรก ข้าต้องบอกว่าเจ้าเป็นกลุ่มคนที่ไม่น่าเชื่อข้าสงสัยว่าจริงๆแล้วเจ้าพูดคำเหล่านั้นที่ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องตลกในตำแหน่งใดผลกระทบย้อนกลับไม่มีพิษเลยอย่างไรก็ตามหากเจ้ายืนยันว่าเป็นเช่นนั้นก็เป็นเช่นนั้น จากนั้นเขาก็เยาะเย้ยต่อไปเจ้าไม่มีประสบการณ์และความรู้เลยจริงๆแต่เจ้ากล้าที่จะปรากฏตัวในโลกแห่งการต่อสู้จริงๆและยังอายใครคืออาจารย์ของเจ้าข้าจะมีเรื่องคุยกับเขาอย่างจริงจังเขาไม่ได้สอนเจ้าดีจริงๆแม้ว่าเขาจะพูดเช่นนั้นแต่ตัวเขาเองก็รู้สึกประหลาดใจเช่นกัน นี่เป็นครั้งแรกที่เขาใช้อาวุธปีศาจเพื่อสังหารใครบางคนเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าอาวุธปีศาจจะสร้างความเสียหายได้มากขนาดนี้เมื่อทำงานร่วมกับพลังปราณเย็นของเขา ตอนที่ 190 ความรับผิดชอบของข้าการคุ้มครองของข้า คนตายบางคนได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยที่ผิวหนังเท่านั้นแต่บาดแผลเล็กๆเช่นนี้กลับทำให้พวกเขาตายไปพร้อมกับเส้นเลือดที่แข็งตัวนั่นเกินกว่าที่เย่เซียวคาดหวังไว้มาก เขารู้ดีว่าแม้ว่าพลังปราณเย็นของเขาจะมหัศจรรย์แต่ก็มีอิทธิพลที่แตกต่างกันต่อผู้คนในระดับการเพาะปลูกที่แตกต่างกันมันทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบกับผู้ที่อยู่ภายใต้ระดับ 8 ของระดับตี้หยวนมันสามารถฆ่าพวกเขาได้ทันทีด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว เมื่อจัดการกับผู้ฝึกตนเทียนหยวนประสิทธิภาพของมันจะลดลงมากขึ้นเมื่อศัตรูแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเขาต่อสู้กับหลิวชางจุนเขาจำเป็นต้องทำการโจมตีอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เขาได้รับผลด้านลบเช่นการแช่แข็งและเป็นอัมพาตมันยากที่จะหยุดเขาโดยสิ้นเชิง หลิวชางจุนอยู่ในระดับที่ 5 ของระดับเทียนหยวนเท่านั้นสำหรับคนเช่นหนิงปี้หลัวกวนเจิ้งเหวินและปรมาจารย์สุริยันของราชวงศ์ที่อยู่ในระดับปรมาจารย์ของเทียนหยวนเย่เซียวคิดว่าพลังปราณเย็นของเขาแทบจะไม่สามารถทำร้ายพวกเขาได้ ชายที่แข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่งที่ไล่ตามเขามีความสามารถเพียงครึ่งหนึ่งของความสามารถในการฝึกฝนของหลิวชางจุนพลังปราณเย็นของเย่เซียวสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามมีคนมากเกินไปและเขาต้องเก็บพวกมันไว้เพื่อช่วยสู่เย่เย่ ความแข็งแกร่งของเขาจะลดลงเมื่อเขาถูกฟุ้งซ่านนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะสร้างผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบจากการใช้พลังปราณเย็น แต่กลับกลายเป็นผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบ มีเพียงเหตุผลเดียวเท่านั้นเหล็กปีศาจนภาบนอาวุธปีศาจพบกับเลือดด้วยพลังปราณเย็นและสร้างความเสียหายมหาศาล นั่นคือเหตุผลเดียวที่เย่เซียวสามารถทำร้ายศัตรูได้โดยไม่คาดคิดเช่นนั้น นั่นหมายความว่าเขาสามารถสร้างกลยุทธ์การต่อสู้ได้มากขึ้นด้วยอาวุธปีศาจ ความคิดดังกล่าวเข้ามาในใจเขาเพียงไม่กี่วินาทีเพราะศัตรูเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง เย่เซียวไม่มีเวลาคิดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งอื่นๆเมื่อศัตรูเข้ามาหาเขา ผู้ฝึกตนระดับปรมาจารย์3คนในระดับตี้หยวนล้อมรอบเย่เซียวและยืนอยู่ในรูปสามเหลี่ยมผู้ปลูกฝังเทียนหยวนคนหนึ่งเข้าร่วมกับพวกเขาและปราบปรามเย่เซียวต่อไปคนอื่นๆยืนมองดูพวกเขาด้วยสมาธิสูงสุดเมื่อพวกเขาคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติพวกเขาทั้งหมดจะโจมตีและหยุดเย่เซียว พวกเขารู้ว่านี่คือดินแดนของอาณาจักรเฉินดังนั้นพวกเขาจึงต้องการยุติมันอย่างรวดเร็วและพวกเขาไม่สนใจกฎเกณฑ์ของโลกแห่งการต่อสู้ใดๆถ้ามันแคบเกินไปที่พวกเขาต่อสู้และพวกเขาไม่สามารถโจมตีด้วยกันได้ทั้งหมดคงต้องใช้เวลาพอสมควรในการโค่นเย่เซียว เย่เซียวไม่ตื่นตระหนกเขาจัดการกับการโจมตีจากศัตรูอย่างใจเย็นเขาปกป้องมันต่อไปด้วยมือสีทองแวววาวของเขาและไม่ถอยกลับแม้แต่น้อย เขารู้ขีดจำกัดของความสามารถของตัวเองและเขาแน่ใจว่าซูเย่เย่จะไม่ถูกค้นพบถ้าเธอไม่โง่แต่เขาแค่อยากจะจับศัตรูให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่ซูเย่เย่จะมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น เย่เซียวหวงแหนชีวิตของตัวเองเสมอเขาถูกโดดเดี่ยวมาตลอดชีวิตก่อนหน้านี้จากการเป็นผู้ครอบครองเขาห่วงใยผู้ที่เชื่อฟังเขาและละทิ้งผู้ที่ท้าทายเขาเขาจะต่อสู้เมื่อจำเป็นและจะตัดและวิ่งหนีเมื่อสถานการณ์สิ้นหวังสำหรับเขา เขาจะไม่สนใจสิ่งใดหรือใครก็ตาม อย่างไรก็ตามเขาเลือกที่จะเดิมพันชีวิตของเขาจริงๆเพื่อที่ซูเย่จะมีโอกาสรอดชีวิต มันเป็นไปไม่ได้และไม่น่าเชื่อสำหรับราชาเซียวในชีวิตก่อนของเขา ในตอนนี้แม้ว่าเขาจะรู้ว่าเขาอาจตายได้หากเขายืนกรานที่จะผลักซูเย่เย่ไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยกว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในทางกลับกันเขาเป็นคนเด็ดขาด มันเป็นความรับผิดชอบของข้าความรับผิดชอบของลูกผู้ชายเขาพูดอย่างนั้นกับตัวเองในใจ มันเป็นการเคลื่อนไหวที่โง่เขลาในสายตาของคนส่วนใหญ่แต่เขารู้สึกว่าเขาพัฒนาฝ่ายวิญญาณขึ้นมากเมื่อทำอย่างนั้น คนที่ไม่มีความรับผิดชอบจะไม่มีวันก้าวไปไกลกว่านี้อีกแล้วมันเป็นกฎพื้นฐานที่ผู้ชายควรเก็บไว้ในชีวิตของเขาความรับผิดชอบมาก่อนชีวิตและความตายนั่นเป็นวิธีเดียวที่จะไม่ทำให้ตนเองอับอายในฐานะมนุษย์และนั่นคือวิธีเดียวที่จะไม่ทำให้ตัวเองอับอายในฐานะลูกผู้ชาย เขาภูมิใจในตัวเองในขณะนี้ ศัตรูโจมตีอย่างบ้าคลั่งจากทุกทิศทุกทางเย่เซียวยังคงปกป้องและหลบเลี่ยงในขณะที่มีโอกาสต่อสู้กลับอาวุธปีศาจปรากฏขึ้นในมือของเขาตั้งแต่ตอนนี้และใบหน้าของเขาก็ดุร้าย ทุกครั้งที่แสงสีดำปรากฏขึ้นศัตรูก็หลบหนีไป การที่คนอื่นเสียชีวิตก่อนหน้านี้ทำให้พวกเขาประทับใจอย่างแท้จริงไม่มีใครอยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับตัวเอง ทุกคนมีเพียงชีวิตเดียวเย่เซียวอาจจะไม่ประมาทเกี่ยวกับชีวิตของเขาในขณะนี้แต่พวกเขายังคงค่อนข้างทนุถนอมชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามระวังอย่างไรหนึ่งหรือสองคนก็จะล้มลงเมื่อเย่เซียวโจมตีอาวุธของเขาออกมา เข็มบินแทบจะมองไม่เห็นพวกเขายังน่ากลัวเย่เซียวไม่เคยโยนพวกมันให้กับผู้ฝึกตนเทียนหยวนเหล่านั้นเพราะเขาไม่มีความมั่นใจที่จะฆ่าพวกเขาด้วยสิ่งนั้น เขาอยากจะฆ่าให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก่อนที่เขาจะตาย ดังนั้นเข็มของเขาจึงไม่พลาดใครโดนเข็มก็ตายแน่นอนเลือดกระเซ็นไปทั่วภูเขา หลังจากนั้นไม่นานร่างกายของเย่เซียวก็มีบาดแผลเพิ่มขึ้นอีกประมาณ7บาดแผลยังมีศพอีก7ศพอยู่รอบๆผู้ปลูกฝังเทียนหยวนเหล่านั้นสบายดีในขณะนี้แต่พวกเขาก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอับอายเช่นกันเมื่อใดก็ตามที่แสงสีดำปรากฏขึ้นพวกเขาจะต้องถอยออกไปเพื่อหลบมันแม้ว่าแสงสีดำจะไปในทิศทางตรงกันข้ามกับพวกเขาพวกเขาก็ยังคงก้าวออกไปเพราะพวกเขากลัว พลังของเย่เซียวทำให้พวกเขาทั้งหมดตะลึง พวกเขารู้ดีว่าผู้พิทักษ์คนนี้ไม่ได้สูงกว่าระดับของตี้หยวนพวกเขาคิดว่าเขาต้องใช้เทคนิคบางอย่างเพื่อสร้างแสงสีฟ้าอ่อนให้กับเขาก่อนหน้านี้ แม้แต่ผู้ฝึกตนระดับปรมาจารย์ระดับตี้หยวนก็ควรจะตายไปนานแล้วภายใต้การโจมตีเช่นนี้แต่เย่เซียวได้รับบาดเจ็บเพียง7บาดแผลเล็กๆเท่านั้นเขาสร้างความเสียหายแก่เส้นลมปราณของตัวเองก่อนหน้านี้แต่จริงๆแล้วเขายังสามารถจัดการมันได้ ภายใต้การล้อมรอบของผู้ฝึกตนที่เหนือกว่ามากมายเขาต่อสู้อย่างสิ้นหวังราวกับสัตว์ป่าที่ถูกต้อนจนมุมดูเหมือนว่าเขากำลังจะตายทุกวินาที แต่จริงๆแล้วเขายังคงยืนตรงอยู่ที่นั่นหลังจากฆ่าศัตรูไปมากมาย เขาเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดสำหรับพวกเขาจริงๆศัตรูทั้งหมดรู้สึกชื่นชมไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่ส่วนใหญ่พวกเขารู้สึกเกลียดชังเขา ผู้ชายที่แข็งแกร่งจะไม่ได้รับความชื่นชมจากผู้คนได้อย่างไรแต่เมื่อเขาเป็นศัตรูพวกเขากลับเกลียดชังเขามากที่สุด เมื่อเขาแข็งแกร่งก็หมายความว่าพวกเขาจะสูญเสียผู้คนไปมากมายทุกคนกลัวว่าพวกเขาจะเป็นรายต่อไปที่จะตายภายใต้เงื้อมือของเขาไม่ว่าพวกเขาจะชื่นชมเขาแค่ไหนพวกเขาก็แค่อยากให้เขาถูกฆ่าโดยเร็วที่สุด สิ่งต่างๆเริ่มยากขึ้นสำหรับเย่เซียวเพราะเหตุนั้นเลือดบางส่วนกระเซ็นใบหน้าของเย่เซียวยังคงสงบแต่ดวงตาของเขาอดไม่ได้ที่จะกระตุก เนื้อชิ้นใหญ่บนไหล่ของเขาหายไป ในขณะนี้เข็มบินได้โดนผู้ฝึกตนตี้หยวนที่โจมตีเขาที่ดวงตาเข็มได้เข้าไปในสมองของเขาจริงๆเข็มยังคงสั่นอยู่ที่ดวงตาของชายคนนั้นทำให้เกิดเสียงทุ้มลึกชายคนนั้นกรีดร้องอย่างเจ็บปวดและกลิ้งไปบนพื้นโดยจับตาที่บาดเจ็บของเขาไว้ ขณะที่การต่อสู้ดำเนินไปเย่เซียวได้ใช้พลังงานของเขามากขึ้นเรื่อยๆเขาไม่สามารถเรียกเข็มกลับมาได้อีกต่อไป เข้าใจแล้ว ปังสามฝ่ามือฟาดใส่เย่เซียวในเวลาเดียวกันอย่างดุเดือดเย่เซียวไม่สามารถทนมันได้อีกต่อไปและสุดเรียกมาลงแล้วเขาก็เป็นเหมือนว่าวที่มีเชือกขาดบินออกไปอย่างรวดเร็วดวงตาของเขาพร่ามัว เขารู้สึกไม่เต็มใจมดพวกนี้มดถ้าข้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ข้าสามารถโจมตีพวกเจ้าทุกคนให้ตายในเวลาเดียวกันได้น่าเสียดายจริงๆที่ทำได้แค่แกล้งมดพวกนี้และไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ หากพวกเขาเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของจำนวนที่มีอยู่ตอนนี้ข้าสามารถวิ่งหนีได้อย่างง่ายดายหลังจากฆ่าพวกมันไปหลายตัวแต่มีคนมากเกินไป ข้าจะตายที่นี่เหรอหลังจากที่ข้าเกิดใหม่ด้วยความยากลำบากขนาดนี้ข้าจะล้มลงแบบนี้เหรอ ดวงตาของเขายังคงพร่ามัวเขาฝืนลุกขึ้นยืนและมีเลือดไหลออกมาจากปากของเขาทันใดนั้นเขาก็มีความคิด ถ้าข้ามีโอกาสเลือกอีกครั้งข้าจะยอมแพ้สู่เย่เย่และหนีไปเองหรือไม่พวกเขามาที่นี่เพื่อสู่เย่เย่ไม่ใช่ข้าหากข้าต้องการความปลอดภัยข้ามีหลักประกันอย่างน้อย 90% เพื่อความอยู่รอดแต่ แล้วเขาก็ยิ้มล้อเลียนตัวเองว่าถ้าข้าทิ้งเธอแล้วหนีไปข้าจะยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่าข้าจะยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า ฮึฮึฮึเขายิ้มและรู้สึกโล่งใจในทันใดเขาคิดว่าถ้าข้าสามารถปฏิบัติต่อผู้หญิงคนนั้นเหมือนที่ทำกับซูเย่เย่ในชีวิตที่แล้วเธอจะเศร้าขนาดนี้ได้อย่างไร ทำไมข้าไม่ตระหนักถึงความสำคัญของการเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงทำไมข้าไม่เข้าใจความรับผิดชอบของมนุษย์ ปรากฏว่าราชาเซียวเป็นคนอ่อนแอมาก เขาจมอยู่กับความคิดและรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยเขาโบกมืออย่างตั้งใจและแสงสีดำก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งเข็มสองเล่มกลับมาอยู่ในมือของเขาเขาเลิกปกปิดความลับของเข็มคราวนี้ทุกคนเห็นเข็มในมือของเขาอย่างชัดเจน อาวุธของเย่เซียวไม่ได้ลึกลับอีกต่อไปแล้วแต่ภัยคุกคามของพวกเขายังคงอยู่ที่นั่นและมันก็ยิ่งคุกคามมากขึ้นไปอีก คนที่รีบวิ่งมาหาเขาก็กลั้นหายใจเมื่อเห็นเข็มพวกเขาจ้องมองไปที่เย่เซียวซึ่งดูเหมือนจะอยู่ที่ประตูแห่งความตายพร้อมกับแสงสีดำแห่งการสังหารในมือของเขาดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยการแสดงออกที่ซับซ้อน มาเร็ว พวกเจ้าทุกคนเย่เซียวยิ้มและตะโกนว่าให้ข้าฆ่ามากกว่านี้ก่อนที่ข้าจะตกนรก เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ